คือได้จอบสู้นะสู้นะ
โอเค
โอเคแปลว่าอะไร
พี่กอบค่ะ อย่าเล่นเกินหนูนะ
มาเลย มาเลยแล้วลองดูหัวใจผู้ชาย
ถ้าได้ต่ำกว่าสองเมียก็ฆ่าแล้ววันนี้ ลองดูแล้วกัน
เออถ้าได้มากกว่าแต่ก็ไม่เห็นใจผู้หญิงโหดร้ายน่ากลัวผู้ชาย
ใช่ ใจร้ายที่สุด
ใช่แต่ถ้าได้น้อยกว่ากลับบ้านไม่เห็นใจ
เอาละข้างหลังก็เมียข้างหน้าก็สวยจะทำยังไงกับก๊อฟขึ้นไปเก้าอี้เราไป
อาปา
ยกเดิน ตอนลองเก้าอี้เนี่ยกระเพื่อมแล้วอะถ้าลองอีกทีนี่อันนี้กระเด็นแน่เออและตัวข้างล่างที่เป็นปากเนี่ยมันเป็นตัวรับแรงของเก้าอี้อยู่แต่ตอนนี้มันหลุดหมดแล้ว
โอ้โห อ๋อครับ โอ้ย ขึ้นที่ไรครูตลอดเลยเนี่ย
ไม่อยาก ช่วยเต็มที่เลยอ้าวสองข้อติด
ไป หยกไปจับตรงไหนก็ได้ให้ที่สมองเสื่อมอ่ะ มีไหมไปจับแมะแมะตรงไหน
ตามองแค่นี้ก็
โอ้โห
ถ้าตอบไม่ได้กลัวเมียฆ่ามากเลย
เอาละ
เอาละ
ไม่มีประโยชน์
มาดูว่าผลการแข่งขันคุณก๊อฟจะเป็นอย่างไรกับภรรยาของเขา
ครับผม
ครับปริศนาฟ้าแลบ โอ้มุ่งมั่นนะฮะแมนมองฟ้า พร้อม
พร้อมครับ
จับเวลาโชว์รูมต้องใช้โชว์อะไรครับ
รถ
อย่างอื่นไม่ได้เหรอ
ได้
อ้าวก็แปลว่าต้องใช้โชว์อะไรก็ได้
ต่อเลย
ต่อเลยนะต่อเลยนะต่อเลยนะไม่ใช่ต้องใช้โชว์รถอย่างเดียวโชเฟอร์ต้องโชว์อะไรครับ
ไม่โชว์อะไรเป็นคนขับครับ
ถูกต้องครับขึ้นเลยครับ มาแล้วจิตนิ่งแล้วคุณได้หนึ่งแล้วนะพวกเราต่อสู้กับหญิงที่อยู่ต่อหน้าคุณภรรยา ไปต่อนะครับโรคตับแข็งเป็นที่ตับอ่อนหรือตับ
ตับครับไม่เกี่ยวกับตับอ่อนหรือตับแข็ง
ถูกต้องโอ้โห โอ้ ย เฮ้ยหล่อมากเลยอ่ะหล่อมากคุณเคยเป็นเหรอ
เออก็เกือบเกือบทุกวันนี้แหละ
โอ้ตอบได้เคลียร์มากเลยละเอียดมากเลยนะตับอ่อนมันไม่เกี่ยวกับเรื่องตับแข็งนะเออตับแข็งก็คือตรงที่ตับเลยไม่มีแพ้แล้วจะชนะหรือไม่หมาหันมาหาหมาเห็นหูหมาหูหมาหนาหมูหนีหมีเห็นหมูเห็นหมูหันหูหนีหมีหันดูหมีหมา เห็นหมูหันหูดีสรุปมีสัตว์กี่ชนิด
สามชนิด
คือ
หมาหมูหมี
สมาธิดีมากจิตนิ่งมากคุณไม่เห็นผู้หญิงที่อยู่ต่อหน้าคุณเหรอ
ผมเป็นห่วงสวัสดิภาพผมตอนกลับบ้านดีกว่าครับพี่
ตอนนี้สามแล้วชนะแล้วเก็บให้ถึงสิบ เอ เอส ต้องให้หนึ่งแสนไปต่อหมอมีติดหอยหมอน้อยติดหมีจิ้มหมอสองสามทีติดทั้งหมีติดทั้งหอยสรุปว่าหมออะไรติดหมี
หมอน้อย
ถูกต้อง เฮ้ย
หล่อมากอ่ะ
ผมรู้แล้วว่าในตัวคุณมันไม่ใช่ไขมัน
โอ้โห
มันเป็นเนื้อสมองไหลลงมาข้างล่างคุณต้องฉลาดมากคุณต้องเก่งมาก
ดูใกล้ๆเหมือนเปาบุญจิ้นเข้าไปทุกทีแล้วตอนนี้
เออคนนั้นเก่งมากรู้ไปหมดเลยอะไรเนี่ย ยิ่งตอบยิ่งเก่งยิ่งตอบยิ่งหล่อไปต่อไปคนกลัวความสูงสามารถขึ้นเครื่องบินได้ไหม
ขึ้นได้ครับ
ถูกต้อง เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยห้าแล้วห้า แล้วไม่กลัวความสูงเครื่องบินมันสูงนะ
เขาไม่ได้ห้ามครับ
พี่ก๊อฟ อากาศข้างบนมันไม่สนุกหรอกลงมาเหอะลงมาเหอะ
ไปต่อไปปกติแล้วถ้าคนกลัวความสูงขึ้นเครื่องบินนั่งบนพื้นเครื่องบินหรือนั่งบนเก้าอี้เครื่องบิน
เก้าอี้เครื่องบินครับ
นะครับเอาไปเลยครับหกแล้วหกแล้ว หกแล้วหกแล้วเอ็กซีเอาให้สิบ
สี่ข้อสี่ข้อ
คุณตีเอาให้สิบคุณทำเพื่อภรรยาจริงๆไปต่อคุณจะนั่งรับลมบนเครื่องบินคุณจะต้องนั่งตรงไหน
รับลมไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่เปิดหน้าต่างครับ
ถูกต้อง คุณไม่มาดูหนูหยกก็ได้แม่ขอนั่งริมหน้าต่างเลยจะรับลม เอาไปต่อไปต่อถ้ากลัวความสูงมากๆแต่มีบ้านสองชั้นจะเอาบ้านชั้นบนมาไว้ที่ชั้นล่างแทนได้ไหม
ไม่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 ต้องเอาไว้แทนครับชั้นสองมันก็โอเคครับผม
แล้วว่าไงแล้วบ้านอ่ะ
บ้านก็เหมือนเดิมสิครับ
เหมือนเดิมนะครับถูกต้องนะครับไปแล้ว อ้าวเอ็กสองเอง เอ็กเอ็กสองเอง
เดี๋ยวผมผมกลัวมากครับตอนนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า
พี่ ผมไม่ได้กลัวคำถามพี่ครับผมกลัวไอ้นี่มันกระชากผมหงายหลังเนี่ย
ฮ่า ฮ่า เอาไปต่อข้างขึ้นสิบห้าค่ำกับข้างแรมสิบห้าค่ำข้างไหนสว่างกว่ากัน
ข้างแรม
โอ้โห โอ้โอ้เสียดายไหม
เสียดายครับ
โอ้ย
รักเมียเสมอนะ
เออ โอ้ย ไอ้ตรงอื่นเนี่ยยากหมดเลยอะ
โอ้เสียดาย
ใช่ไหม
ครับพี่
ยากมากเลยนะตอบได้ตอบได้เพราะข้างขึ้นข้างแรมนี่มันง่ายสุดเลยนะ
พี่ตาครับข้อต่อไปลองถามให้มันเจ็บใจหน่อยไหมเผื่อมันตอบได้เนี่ย
เออนี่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 แล้วถ้าจะลอยกระทงต้องไปลอยที่ข้างอะไร
ข้างแม่น้ำเด้
ถูกต้อง
ไม่ทันแล้วทันแล้วเก่ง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 
อะไรเนี่ยไอ้ที่ยากมันได้หมดเลย
ไม่งั้นได้ไปแสนหนึ่งแล้ว
เออ
โอ้ยพอแล้ว
โอ้ยังไงภรรยายังอยู่ในดวงใจเสมอคุณก็ชนะ
โอ้โหจะได้แทนมันโอ้จะได้แทนจริง ไหนจะเปลลูก
เออ
ไหนจะของเล่นลูก
เออ
ค่านมค่าทำคลอดอีก
เออมันได้แล้วแตกเลยนะเนี่ย
มันอยู่ๆมันคิดถึงดาวพระศุกร์
อ้าว
คืนนี้เป็นคืนเดือนแรมมันน่าจะสว่างไงพี่
ก็ดาวพระศุกร์ ก็คือนี่คือดาวพระศุกร์เนี่ย
กูจะร้องไห้
ปัญหาชีวิตทั้งเรื่องเลยไง
อ๋อเหรอ
คือชีวิตเขาหมองคล้ำหมองเศร้าทั้งเรื่องเลยไม่ใช่ก็เป็นนางเอกแล้วก็เปิดมาดีไปหมด
อ๋อ เออเออเออใช่
โอ้ย
สายไปแล้วครับ
คุณอาจจะร้อนมากคุณต้องไปนั่งข้างๆเขาเขาเปิด
เออ
หน้าต่างเครื่องบิน
หน้าต่างเครื่องบินรับลมเลยอ่ะ
ผ่านข้อนั้นไปอีกข้อนึงก็ตอบได้ก็สิบไปแล้ว
ได้เลย
เออ
เอาเก็บมาเป็นสองแล้วนะครั
เก่ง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 
บ โอ้สุดยอดแล้วก็ทำต่อไปได้สูงมากและเดิมเขาก็ทำอย่างนี้ ของจริงน่ากลัวมาไฟบังคับ พี่น้องจะมาเจอกันละ
เออ
อ่า
เฮ้ย
ยังไง อันนี้ประสบการณ์สูงอยู่แล้วโอ้ย
ครับ
นะ
ผมไม่รู้ว่าฝั่งเขาสมองฉลาดหรือฝั่งผมสมองไม่ปกติกันแน่
คำว่าฝั่งแปลว่ามันรวมทั้งหมดนะ
ครับ
มันถึงเราด้วยนะ
ด้วยอะสิถ้าถ้าผมแพ้นี่ผมรวมไปด้วยเลยเนี่ย ฝ่ายชายก็งงอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยว ถ้ารู้อย่างนี้ทีแรกเล่นทีแรกก็ดีแล้วรู้จักไอ้เกาทันผมยังแค่ไอ้เกาทันอยู่เลยเนี่ย มันกินจีนแต่ผมไม่รู้มันอะไร
คุณเกาทันนี่เขาหมอมีหมออะไร
และนี่หมอมีไม่เท่าไหร่นี่มันไปอยู่ นี่ดิ
คนมันร้อนอยู่
แหมเลือกผิดข้อ
เว้ยจะเป็นเราใช่ไหม
ใช่
เออทีนี้เป็นเขาแล้วแหละเอาไงจะให้พรยังไงสองคน
เอาละ สำหรับคุณแล้ว ตีตื้นนะครับอย่าให้มันถึงกับสามศูนย์นะครับ
จ้า
เออเป็นหนึ่งหนึ่ง
นะฮะ
เออ
สอง
ชนะเขาให้ได้ชนะเขาให้ได้
เออ เออ
ถ้าไม่ได้แล้วตัวเองคืนนี้ไม่ต้องเจอกัน
ปรากฏโฉมมาแล้ว
แหมจะไปเผยความลับเขาทำไมล่ะตัวเอง
อ่าเอ้ากดดันมาคุณโจโจ้
ไม่กดดันนะครับเพราะว่าแพ้ไปแล้วสอง
แล้วทำไมอีกอ่ะ
ก็คือว่ากันไม่ได้แล้วไงถ้าเขาชนะสักคนหนึ่งผมแพ้เนี่ยเออมีความผิด
อ๋อ อ๋อมันเท่าเทียมกัน
อันนี้ อันนี้มันเท่ากันละมันเท่ากัน
เท่ากันไป
มันเท่ากัน
โอ้แล้วดีกรีแต่ละคนน่ากลัวนะ
โอ้เก่งๆสมาธิดีสมาธิดีมาก
นี่ยังไม่เห็นด้วยใช่ไหม เออจิตนิ่งมากงั้นคุณหลุยเก็บก่อนนะ
ครับ
ครับได้ครับ
แล้วเข้ามาคุณโจโจ้เก็บไว้เยอะเลย
ครับผม
ครับ
อ้าวมาคุณหลุยเก็บตัว
โชคดีครับพี่
ครับผม
โอ้ให้
ครับ
ขอบคุณครับ
พรมาแล้วคุณโจโจ้ไปเก้าอี้มา
โอ้
ครั้งนี้เนี่ย
ไอ้มันนั่งกันยังไงเนี่ยตรงเนี้ย
ไปดิ
เออ
เล่นหลายคนแล้วพี่
กลับได้อ๋อเล่นไปหลายคนแล้วโทษโทษทีโทษ
ใช่ครับพี่
เอ
ที
อแก้เคล็ดบ้างแก้
ชนะมาสาม
อ๋อ
เคล็ดบ้าง
ศูนย์แล้วเหรอ
เขาเล่นกันไปแล้วเหรอ
เออ
ฝั่งผมอาจจะฉลาดก็ได้อาจจะแบบหูไม่ดีมั้งแบบฟังพี่ตาไม่รู้เรื่องเลยตอบไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ไม่ตั้งใจฟัง
ฟังแล้วแบบเหมือน
อาจจะต่ำไปหรือเปล่าอาจจะต่ำไปว่าระดับนี้มันจะเสียงมันไม่สูงพอเปล่า
ก็แล้วแต่พี่ก็แล้วแต่
แล้วแต่อะไรโอ้ โอ้ ได้ยินไหม
ไปเป็นไงบ้าง
ได้ยินหรือเปล่าชัดไหม
โอ้บรรยากาศวันนี้มันร่ำรวยจริงๆนะพี่นะ
ร่ำรวยพูดเป็นมงคล
อ๋อบรรยากาศแสนนึงมันเป็นอย่างนี้นี่เอง จะจำไว้
เอออยากจะบอกอะไรสองคนข้างล่างพวกเราบ้าง
ก็จะพยายามเต็มที่นะ
แล้วถ้ามันได้ไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น
มันก็ต้องได้ผมต้องพยายามชนะอย่างเดียวครับ
ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเลือก
เราต้องชนะเท่านั้น
ว้า
โอ้โห
อ่ะคุยคุยกับหัวใจก่อนใจเอ
โอ้โห
พอจะมีทิชชู่ไหมพี่แตกเต็มรถไปหมดแล้วเนี่ย
้ย
โอ้โหไม่ให้ซุ้มให้เสียงกันเลย
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับ
กลับมายัง
มาแล้วมาแล้วพร้อมครับ
พร้อมแล้วยัง มันถึงเวลาชนะแล้วนะ
ชนะอยู่แล้วครับ
<laughs> พร้อม
พร้อมครับ
มาเลยครับมามาปริศนาฟ้าแลบอ่ามาดีมาดีท่าดี จับเวลาถ้าคุณแม่ไปจ่ายตลาดคุณแม่ไปจ่ายอะไรครับ
ไปจ่ายตังค์อะสิ
ถูกต้อง
อ่า
ขึ้นมา คิดอะไรคิดอะไรตั้งนาน
อย่างนี้เลยใช่ไหม
เออไปจ่ายตลาดคือไปจ่ายตังค์ไม่เอาตลาดไปไม่ใช่นะ
ใช่
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ใครผัด
ใครผัดก็ได้ผัดได้หมดอะใครทำเป็นก็ผัดได้หมดครับ
ถูกต้องขึ้นมา
ลายลายลาย
ไม่ใช่ไก่เหรอ
ไม่ใช่
เออไก่มันถูกผัดนะ
ครับ
สองแล้วนะเออดีกว่าข้างล่างเยอะเลยนะ
ดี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 
เออใช้ได้เลยนะโอเคถ้า ป้ายห้ามอ่านเลยไม่หยิบหนังสือมาอ่านแสดงว่าคุณอ่านหรือยัง
อ่านแล้วไง
อ่านอะไร
อ่านป้ายไง
ถูกต้องขึ้นไป
โอ้ไร้กาด
เฮ้ยสามแล้วสามแล้วเฮ้ยทำไมไม่เล่นก่อนไม่เล่นก่อนจะได้มีกำลังใจให้ได้นะมีความหวังกันนะ
ไร้กาด
ครับผม
ไปต่อเลยคนอังกฤษเรียกกีฬาฟุตบอลว่าอะไร
ฟุตบอล
รู้ได้ไง
ไม่รู้ว่าผมก็เตะบอล
ถูกต้องขึ้นมา อ่าใช้ได้ใช้ได้สี่แล้วสี่แล้วคนอเมริกันเรียกกีฬาฟุตบอลว่าอะไร
Soccer
ถูกต้องขึ้นไปอ่า อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนู่นแล้วโจโจ้ห้าแล้วนะห้าแล้วนะครับถ้ามีคนไทยชวนคนอเมริกันไปเล่นฟุตบอลคนอเมริกันจะได้เล่นกีฬาอะไร
โอ้ กีฬาฟุตบอลน่ะดิ
ถูกต้องนะครับหกแล้วหกแล้วหกแล้วเฮ้ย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 
โอ้ยเก่งอ่ะ
เก่งเก่ง
เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วแล้วแล้ว
สนุกดีนะเนี่ยสนุกดี
เผลอๆแตกเลยเนี่ย
ถ้ามีคนอเมริกันชวนคนไทยไปเล่นฟุตบอลคนไทยจะได้เล่นกีฬาอะไร
กีฬาฟุตบอลหน่อยครับ
อเมริกันชวนไปเล่นก็ต้องเล่นอเมริกันฟุตบอล
อ้าวเวรแท้
โอ้โหเวรแท้ๆลงมาลงมา
นี่ไง
แต่เก็บไปถึงหกน่าจะไปต่อได้โอ้โหแล้วก็รู้เรื่องต่างๆเยอะพอสมควรเลยไปต่อไปต่อเอ้าแล้วสะพานหัวช้างที่กรุงเทพมีหัวช้างทั้งหมดกี่หัว
แล้วสองสภามีสองหัวป่ะ
<laughs> โอ้ยมีทั้งหมดสิบหกหัว เออหัวมันเนี่ยชุดหนึ่งสี่หัวฝั่งละสี่ด้วยนะฮะอ่าไปต่อไปต่ออย่างนั้นเก็บมาหกแล้วเก็บใหม่เก็บใหม่สะพานควายต้องมีควายกี่ตัว
สะพานควาย มันไม่ต้องมีมันเป็นชื่ออย่างเดียว
ถูกต้องขึ้นไปอ๋อเรื่องกันยาวเลยนะมันอดีตมีมาเลยแต่มันต้องมีเท่านั้นเท่านี้ไม่จำเป็นคนที่อยู่แถวสะพานพุทธต้องนับถือศาสนาอะไร
ทุกศาสนาอยู่ได้หมดครับ
ไม่ต้องเป็นพุทธ
ไม่ต้องเป็นพุทธเลย
ได้หมดแล้วนะไม่เกี่ยวกันนะครับขึ้นไปขั้นสองนะครับเอาละครับไปต่อไปต่อแล้วเขตสะพานสูงยังต้องมีสะพานลอยไหม
สะพานสูงก็มีได้ครับมีได้ทุกที่อ่า
มีได้ขึ้นไปถูกต้องเลยเออโอ้โหนี่จับได้ดีเมื่อกี้มันแตกได้แล้วนะสกีสกอยสเก็ตสเกิร์ตอะไรใช้เล่นบนหิมะ
สกี
ถูกต้องขึ้นไปโอ้ เก็บใหม่ก็ได้เยอะมากเลยนะเนี่ยโอ้โหมาแรงครับสกีสกอยสเก็ตสเกิร์ตอะไรใช้ติดรถ
สกอย
ติดรถเอาไปติดรถเหรอ
สกอยไงซ้อนท้ายไง
ไม่ใช่ขอติดรถไปด้วยเหรอ
แม่ถ้าแบบผมไปซิ่งรถจะพาแม่ซ้อนก็คงไม่ได้
ไม่ใช่อะไร
ก็ต้องเอาสกอยไป
อะไรติดรถคือสเกิร์ต
อ๋อสเกิร์ตสเกิร์ตติดรถ
ติดรถไม่ใช่ว่า
อ๋อ ผมก็นึกว่ามอไซค์อะไรอย่างงี้
ไม่ ไม่เกี่ยวเลยไม่ใช่เลยไม่มีเลยเออสกีสหมดเวลาโอ้โห
ไม่รู้ว่า
โอ้ลายลายลายบ้างลายบ้าง
หมดไปหมดไปแล้ว มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นแล้วเก็บร้วมกันติดกันถึงหกข้อติดอ้าว
โอ
ไม่ได้
ตาได้ลุ้นได้ลุ้นลงมาลงมาลงมา สมาธิดีมาก
เก่ง
แล้วแบบว่าหูมันต้องฟังเลย
เออ หูต้องฟังเลย
หัวสมาธิต้องฟังส่ง
ช้างไง
แล้วนิ่งดีมาก
สมองสมองลงมาที่ปาก
เออแล้วมาหกไปผิดข้ออะไรอ่ะอ๋อไปผิดอเมริกันฟุตบอล
มันมัน มันเป็นแบบคำถามแบบความหมายมันต่อเนื่องแล้วแล้วมันหลอกความคิดเราอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่าเออใช่นี่คำดีนะท่านผู้ชมมันหลอกความคิดตัวเราเอง
หลอกความคิดก่อน
นะเอาเขาจะโดนไหมเนี่ยแม่จ่ายตลาดไก่
จริงแล้วมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่อันเนี้ย
เออเราน่าจะได้เหมือนกัน
มันอยู่ที่ว่า สมาธิในการฟังแล้วก็
แต่เราได้หก
ครับ
อาจจะหลุด
อาจจะไปชนะตรง soccer ฟุตบอลอะไรถ้าเขาเล่นฟุตบอลเขาก็รู้แต่ถ้าเขาไม่เล่นเขาอาจจะไม่รู้อาจจะไปชนะตรงนี้
อาจ ไม่ได้นี่อาจจะพอๆกัน อ่าลุ้นตรงเนี้ย
อ่ามีหวัง
เขาเล่นบาสอะสิ
เล่นบาส
ครับผมน่าจะไม่รอด
<laughs> ตอนนี้บอกเฉลยมาเลยไม่รอดเพราะหกถือว่าสูงสูงนะ
ต้องไปลองวัดกันดู ครับ
อ้าวรอลุ้นนะเพราะฉะนั้นอาจจะตีตื้นมาเป็นหนึ่งต่อสองได้
ต้องต้องลุ้นหน่อยต้องลุ้น
อ่าลุ้นหน่อยส่งตัวเข้ามา
ครับ